นอกจากนี้นะคะกรณีดราม่าที่โลก ทวิตเตอร์ นั้นได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอประชาชนจำนวนมากที่ไปเข้าคิวรอฉีดวัคซีน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนทำงาน มีการยืนเว้นระยะห่างไปกันตั้งแต่ตีห้านะคะ กรณีดังกล่าวนางสาวภารดีเผือกโสภาปลัดอำเภอบางละมุงได้ออกมาชี้แจง มีการจัดคิวสำหรับ Walk-in ไว้แล้ว ห้าร้อย คิว แบ่งเป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว และ Walk-in รับหน้างานอีก สองร้อยห้าสิบ คิว ซึ่งเมื่อวานเป็นวันแรกนะคะ มีคนมาเป็นจำนวนมาก จัดเป็นระบบให้เข้าไปก่อนรอบละ ห้าสิบ คนตามรอบ หนึ่ง ชั่วโมง ส่วนกรณีเมื่อเช้า เกิดจากกลุ่มที่บอกว่ามาตั้งแต่ตีห้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ทราบดีว่าทุกคนมาตั้งแต่เช้า จึงจะจัดการเรียงลำดับ หรือการจัดแถว แต่กลับกลายเป็นว่าต่างคนต่างไม่ยอม ต่างคนต่างก็อ้างว่ามาก่อน ไม่สามารถตกลงกันได้ จึงได้ทำการยกเลิก Walk-in ช่วงเช้า แต่ให้มาช่วง สิบห้า นาฬิกาแทน เพราะอยากให้ทุกคนได้ฉีดวัคซีน เมือง pattaya เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ เพราะหากคุณได้ฉีดจะส่งผลดีต่อทุกคน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอบางละมุงตลอดจนเมือง pattaya นะคะ ส่วนแรกนี่เป็นบุคคล บุคลากรด่านหน้า เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่กู้ภัย ไปรษณีย์ ถัดมาก็เป็นประชาชนซึ่งทราบว่าทุกคนนั้นอยากฉีด จึงได้แจ้งกลับไปนะคะ สิบห้า นาฬิกาให้มาใหม่ ทั้งนี้ สองร้อยห้าสิบ คิว สำหรับ Walk-in ตั้งแต่เช้าเนี่ยกลับมาช่วงบ่าย เจ้าหน้าที่ก็ให้ลงชื่อไว้ มีสิทธิ์ฉีดวัคซีนครบทั้ง สองร้อยห้าสิบ คน ที่เหลือต้องรอจนกว่าแพทย์จะทำงานเสร็จ แล้วก็สรุปได้ว่ามีใครที่ไม่ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนจึงจะสามารถนำยอดมาให้กับคนที่เหลือได้ค่ะ
คนค่ะ
ที่ได้นะคะจะเริ่มจากหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะไม่ใช่แต่ว่าไม่มีใครรับร้อยชน คุณวรากรวิริยพันธ์ นะคะกะทิทอง คุณยุรนันท์จันทหนู นกนาค
ว่ามาเข้าคิวตั้งแต่ตีห้าแต่พอแล้วบอกว่าให้รอรับบัตรคิวตอนแปดโมงเช้าด้วยมาพอถึงเวลารับบัตรคิวกลับยกเลิกอะค่ะกรณีนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
คือเดิมทีอะนะคะจากการที่เราจัดระบบบริหารจัดการในเรื่องการฉีดวัคซีนไว้นะคะก็คือจะมีการ
ค่ะ ค่ะ
walk in ส่วนหนึ่งจะเป็นประชาชนที่ลงทะเบียนอยู่กับในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้ววันเนี้ยแล้วแล้วในเมื่อนโยบายประกาศ walk in ได้ เราก็จัดช่องสำหรับ walk in
ค่ะ
สำหรับ walk in เนี่ยก็จะจัดไว้วันละห้าร้อยแต่ทีนี้เรามีทางกลุ่ม
ค่ะ
ทางเอกชนนะคะก็มาให้มาใช้ระบบ คิว คิว นะคะส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็ให้ตรงนั้นไปวันละสองร้อยห้าสิบที่ผ่าน
ค่ะ
คิวคิว
ค่ะ
นะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือรับหน้างานนะคะทีนี้รับหน้างานเนี่ยเมื่อวานเป็นวันแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็รู้แหละว่าคนมาเยอะพอมาเยอะเนี่ยเราก็ เราก็จัดให้เข้าไปก่อนในกลุ่ม walk in แต่ว่าก็รอเวลานะคะเพราะว่าเราจะจัดเราจัดรอบเวลาบริหารรอบเวลาเนี่ย รอบละห้าร้อย ห้าร้อยอย่างเงี้ยก็จะมี walk in อยู่ห้าสิบ ห้าสิบนะคะยกตัวอย่างเสร็จแล้วเมื่อเช้า
ค่ะ
เนื่องจากว่าตรงกลุ่มตรงนั้นบอกว่ามาตั้งแต่ตีห้าคือเราก็ทราบแหละว่ามาตั้งแต่เช้าทีนี้ก็พอเราจัดเรียงลำดับเลขที่เนี่ยปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เรียงลำดับเหมือนกับว่าจัดแถวมันก็กลายเป็นแบบก็ไม่รู้ใครมาก่อนมาหลัง
ค่ะ ค่ะ
เนาะทั้งกลุ่มนั้นกลุ่มตรงนี้ก็บอกมาก่อน ก็คือตัวเองก็จะต้องได้สิทธิ์ ไม่ใช่ว่ากลุ่มที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วไปไปไปได้อะเนาะมันก็มันก็เกิดการแบบไม่เข้าใจกันเนาะเราก็เลยพอไม่เข้าใจกันอะเราก็เลยบอกอ่ะงั้น walk in ยกเลิกไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาบ่ายสามโมงค่ะก็เราก็บอกบอกไว้เท่านี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ฉีดวัคซีนค่ะเพราะว่า pattaya ของเราอ่ะก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจเนาะมันเอ่อถ้าทุกคนได้ฉีดเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับเมือง pattaya ของเราเพราะว่าของเราเป็นพื้นที่แพร่ระบาดนะคะก็ในส่วนนี้เนี่ย ก็ทางอำเภอแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงทางเมือง pattaya เนี่ยก็ได้จัดสถานที่เพื่อรองรับคนจำนวนมากที่เพื่อจะมาฉีดวัคซีนน่ะให้ได้มากที่สุดตามที่เราได้รับจัดสรรมา จัดสรรบอกว่าวัคซีนเนี่ยล็อตเนี้ยจะต้องถูกฉีดภายในสองวัน
ค่ะ
เนาะการที่เราจะหาคนมาฉีดแล้วก็ให้คุณหมอไล่ลายฉีดไปได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็ต้องมีการบริหารเวลาแล้วเราก็มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหาจัดหา ประชาชนสำรวจประชาชนมามาฉีดเนาะส่วนแรกมันก็จะเป็นบุคลากรด่านหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ กู้ภัยนะคะแล้วก็ไปรษณีย์อย่างเงี้ยค่ะที่ที่ทำงานอยู่ก่อนนะอีกส่วนหนึ่งเราถึงจะให้ประชาชนนะคะซึ่งอันเนี้ยเราก็รู้แหละทุกคนอยากฉีดนะคะเราก็เลยแก้เราก็เลยแจ้งไปว่าเดี๋ยวเรา จะเปิดให้ตอนบ่ายสามแต่ทีนี้ว่าก็มีอยู่ส่วนหนึ่งแหละที่บอกว่าเออฉันมารอตั้งแต่ตีห้าลงชื่อไว้อะเราก็ให้ลงชื่อ นะคะเราก็ให้ลงชื่อไว้ก่อนนะคะก็ก็เดี๋ยวจะไปต้องไปชี้แจงกับทางเขาอีกกับประชาชนอีกทีหนึ่งนะคะก็รู้ว่าทุกคนก็ไม่พอใจอยากฉีดวัคซีนนะคะทางเราก็พยายามอย่างที่สุดที่จะให้การ ฉีดวัคซีนอ่ะมันมันมันสำเร็จลุล่วงนะคะแล้วก็ เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะคะอันนี้มันก็ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่ เรียกว่าเป็นการซักซ้อม การที่เราจะต้องรับวัคซีนอีกในเดือนมิถุนายนนะคะ